สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนที่เข้ามาดูเลยนะ วันนี้ก็มาพบกันในเกม Black Desert นะคะ วันนี้ก็มีกิจกรรมมาแนะนำอีกนะ เป็นกิจกรรมของแต่งบ้านนะคะ เป็นปืนลูกโม่กับปืนลูกซองนะ เอาไว้แต่งบ้านนะคะ มา เรามาเริ่มทำกิจกรรมกันเลยนะ ก่อนอื่นนะคะ คุยกับผู้ดำก่อนนะ เป็น quest กิจกรรมนะคะ ชื่อมานีและโทชิที่มายังเวเลีย เห็นว่ามานีและโทชิอยู่ที่เวเลียนะ ลองไปดูดีไหมว่ามีเรื่องสนุกสนุกอะไรเกิดขึ้นบ้าง เราต้องไปสนทนากับโทชิ เลยนะคะ โทชิอยู่นี่นะ มานีผู้ยิ่งใหญ่ มานีดีที่สุด ต่อไป ผู้ที่จากบ้านเกิดมา ท่านมานีกำลังยุ่งมาก เพราะกำลังปรับปรุงสิ่งประดิษฐ์อันยิ่งใหญ่อยู่ ท่านมาได้เวลาพอดี วันนี้ข้าอยากจะขอร้องเรื่องอื่นที่ไม่ใช่การเก็บตัวอย่าง มีคนที่ต้องจากบ้านเกิดมายังที่นี่ เพราะสิ่งประดิษฐ์ของมานี แต่ท่านผู้นั้นไม่ค่อยเป็นมิตรเท่าไหร่ ข้าจึงคิดว่าถ้าได้เหล้าที่เธอชอบ ความสัมพันธ์อาจจะดีขึ้นสักหน่อย เลยตั้งใจจะผลิตมัน ท่านช่วยหาข้าวโพดที่สุกกำลังดีห้าอัน น้ำเปล่าสำหรับทำอาหารห้าอัน แล้วก็สารยับยั้งจุลินทรีย์สามอัน แล้วนำไปทำอาหารอย่างง่าย เป็นสุรากั่นข้าวโพดมาให้ข้าหน่อยได้ไหม ในระหว่างนั้นข้าจะเตรียมถังสำหรับใส่สุรากั่นให้พร้อม เราต้องผลิตสุรากั่นข้าวโพดนะ นี่นะคะ เขาบอกนะข้าวโพดห้า น้ำเปล่าห้า สารยับยั้งจุลินทรีย์สาม
Get lost. Welcome to Velia. Need to use the storage?
ไม่รู้มีไหมนะข้าวโพด อยู่ในตลาดซื้อขายเหรอ งั้นเราดึงเลยก่อนห้า อัน อ่าน แล้วก็น้ำเปล่า ห้า แล้วก็สารยับยั้งจุลินทรีย์สาม จากนั้นกด L
It's not there! For God's sake, do it better, will you?
Not there! Over there, you fool! Do it properly!
ทำอะไรผิดหรอ
It's not there!
สามารถซื้อได้ที่ฟินโตอ๋อ ทำผิดนะเนี่ยเราต้องไปซื้อของที่ฟินโตนะ เข้าใจผิดนะคิดว่าแบบว่าใช้ข้าวโพดปกติได้นะ นี่ไปซื้อที่ฟินโตเลย
Once you taste me food.
ไงซื้อมาห้าอัน อ่ะมาเริ่มทำกันใหม่กวนใหม่
All I know, this is the place.
เอเรียบร้อยแล้ว เนี่ยได้มาแล้วนะสุรากั่นข้าวโพดต่อไป
Do you want to
เอาไปให้โทชิดู สนทนาเลยแสดงสุรากั่นข้าวโพดให้ดู โอ้ได้กลิ่นหอมอบอวลลอยมาเลย ดูเหมือนจะเป็นไปได้ด้วยดีนะข้าเองก็ทำถังจากไม้โอ๊กไว้ด้วย เฟสต่อไปถังโอ๊กนำสุรากลั่นข้าวโพดมาแล้วสินะยังมีกลิ่นหอมของข้าวโพดอยู่เช่นนี้แสดงว่ากลั่นออกมาได้ดีทีเดียวคราวนี้ก็จะผสมผสานกลิ่นหอมของข้าวโพดกับกลิ่นของถังโอ๊กเข้าด้วยกันซึ่งจะช่วยทำให้วิสกี้มีกลิ่นหอมเข้มข้นสมบูรณ์ได้เพื่อที่จะให้กลิ่นของถังโอ๊กซึมซับเข้าสู่สุรากลั่นได้ดีขึ้นขอให้ท่านช่วยเผาภายในของถังโอ๊กเล็กน้อยจากนั้นก็บรรจุสุรากลั่นข้าวโพดลงในนั้นด้วยการทำอาหารอย่างง่ายเพียงเท่านี้ก็จะเสร็จเรียบร้อย เขาให้เราหลอมถังโอ๊ก L ได้แล แล้ว อ๋อเขาให้นำถังโอ๊กนะ ไปให้โทชิดูก่อน นี่นะ แสดงถังโอ๊กที่ถูกเผาภายในให้ดู หอมไหม้กำลังพอดีเลย ดูเหมือนว่าจะเผาได้ทั่วถึงดีแล้ว ขอบคุณที่ช่วยเหลือ เวทต่อไปนะ เวลาแห่งการหมัก ขั้นสุดท้ายแล้วใส่สุรากลั่นข้าวโพดทั้งหมดลงในถัง แล้วปิดผนึกแค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว นี่ไงของรางวัล เราต้องผลิตโดยการ กด L ทำอาหารอย่างง่ายนะ เราก็ใส่ของสองอย่างลงไปเลย ทำอาหารอย่างง่าย นี่ เอาถังโอ๊กนะกับสุรากลั่นข้าวโพดใส่ไปแล้วกดเริ่มต้น แล้ว ไปให้ดูเหมือนเดิมนะ นี่ส่งมอบนะถังโอ๊กที่เต็มไปด้วยเหล้า ขอบคุณมาก สิ่งนี้คงจะช่วยให้สนทนากับสหายของท่านมานีได้ใช่ไหม ทุกอย่างเสร็จสมบูรณ์แล้ว เหล้านี้ก็คือเบอร์เบิลวิสกี้ ที่มีชื่อเสียงในเรื่องของกลิ่นที่เข้มข้น ท่านคิดว่ากลิ่นเป็นอย่างไรบ้าง ที่นั่นพวกเขาใช้ กระสุนแทนเงิน ในการแลกเปลี่ยนเหล้าแต่ละแก้ว จึงเรียกการดื่มหนึ่งแก้วว่าหนึ่งช็อต อ้อ ที่นั่นคือโลกอีกฟากหนึ่ง ของเครื่องจักรที่ท่านมานีกำลังมองอยู่ อย่างไรก็ตาม ท่านจะได้รู้รายละเอียดในภายหลัง ขอบคุณที่ทำให้สามารถผลิตเบอร์เบิลวิสกี้ได้มากมาย ข้าจะมอบของขวัญที่ระลึกให้ เป็นสิ่งของที่อาจไม่ค่อยเหมาะกับการใช้งานในสิ่งประดิษฐ์ของท่านมานี แต่ไม่มีข้อบกพร่องในการจัดแสดง เพราะมันไม่ใช่สิ่งของที่มีอยู่ในโลกนี้ มานีผู้ยิ่งใหญ่ เอ เราได้ของแล้วนะ เรียบร้อยแล้ว ได้ของแต่งบ้านแล้ว นะ คือสองอันนี้เลย และเราก็ได้เบอร์เบิลวิสกี้มานะคะ มี West Bourbon วิสกี้กับ White Bourbon วิสกี้ แล้วก็ได้กล่องเชื้อเพลิงที่ไม่เสถียรของมานีมาด้วย นั่งของแต่งบ้านสองอัน เดี๋ยวเราไปดูนะว่าของแต่งบ้านเป็นยังไงนะ ไปที่บ้านเหมือนเดิม เอาไว้ตรงไหน <laughs> จะแปะต้องหานะ หามุมหามุม <laughs> ไว้มุมเดิม ไม่ใช่สิ ต้องอันนี้ ไม่ใช่ อันนี้ เบลอไปหมดแล้ว ดึงออกมาเลย เราจะได้มาดูกันว่าหน้าตาเป็นยังไงเนาะ หันออก ร้อยแล้ว อ่า ดูกัน นี่ข้างบนนะคะ อันนี้นะ ปืนลูกซองนะ ส่วนข้างล่างนี่ปืน ลูกโม่ ได้แล้วของแต่งบ้านสองชิ้นนะคะ นั่งเชยชมความงาม <laughs> ได้แล้วนะ ของแต่งบ้านสองชิ้นเรียบร้อยแล้วนะคะ แค่นี้เลย เราทำแค่นี้เลยนะ เรียบร้อยแล้ว ได้ของแต่งบ้านเพิ่มนะคะ งั้นคลิปนี้ก็มีเท่านี้นะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูมากเลยนะ แล้วเดี๋ยวกิจกรรมใหม่ๆ เราก็จะมา ทำคลิปเรื่อยๆนะคะ งั้นเดี๋ยววันนี้เราไปก่อนนะ ไปแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย